สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะมาพ้อกันกับน้องแบมอีกแล้วนะคะ สานกระเป๋าสานอยู่ดีๆนะคะ ทุกคนค่ะเนาะก็มีแนวให้คิดยากอีกแล้วนะคะ ทุกคนเพราะลูกสาวหล้าน้องเบลล่านะคะเฮ็ดโทรศัพท์ตกนะคะ ทุกคนค่ะโทรศัพท์ก็บ่แตกนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันเป็นหยังนะคะ เป็นหยังมันคือใช้บ่ได้นะคะ ทุกคน เป็นหยังมันคือบ่คือคือใช้บ่ได้นะคะ คือเอาไปเอาไปวางไว้ให้สามีเบิ่งให้แล้วนะคะ แต่ว่าสามีก็ใส่กล่องมาให้น้องแบมจั่งซี้นะคะ ทุกคนสามีบอกว่ามันใช้บ่ได้แล้วว่าซั้นมันใช้บ่ได้จั่งใดเดี๋ยวน้องแบมจะพาทุกคนไปอั่นฟังสามีน้องแบมนะคะ ว่ามันเป็นหยังมันคือใช้บ่ได้ อั่นหน้าจอก็บ่แตกเดะทุกคน หน้าจอก็บ่แตกเดะทุกคน แต่ว่านี่ไหนหน้าจอ หน้าจอก็ไม่แตกนะทุกคน หน้าจอไม่แตกเลย แต่ว่าสามีบอกว่ามันใช้บ่ได้นะคะทุกคน <laughs> เฮ็ดจั่งใดน้อบาดทีนี้นะคะ ทุกคนนี่เลยเขาเก็บ เก็บอุปกรณ์เอาออกน็อตออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บใส่กล่องถือมาให้มันใช้บ่ได้ดอกว่าซั้นใช้บ่ได้แนวใดพี่น้อง โทรศัพท์เครื่องเก่าที่น้องแบมเคยซื้อปีกว่าแล้วนะคะ ทุกคนปีกว่าแล้วเอาให้น้องเบลเล่นนะคะ เอาให้เอาไว้ให้ลูกสาวเล่น เดี๋ยวน้องแบมจะพาทุกคนไปเนาะไปถามสามีว่ามันเป็นหยังมันคือใช้บ่ได้ มันเป็นตากลับมาใช้ได้อีกบ่นะคะ ทุกคน อืมเฮ็ดกำลังเฮ็ดคลิปอยู่ดีๆ อั่นสร้างคลิปอยู่ดีๆนะคะ ทุกคนกำลังใจดีๆก็มามาคิดยากนำโทรศัพท์เพราะว่าก็เอาไว้ให้ลูกสาวเล่นเนาะค่ะเนาะน้องแบมสิบ่ให้เขามาจับโทรศัพท์ที่น้องแบมใช้เวลาอัดคลิปย้านเขาไปกดมั่วโน่นนี่นั่นมันก็สิมีปัญหาอีกนะคะน้องแบมก็แต่ว่ามันก็บ่ได้แพงเป็นหมื่นดอกค่ะโทรศัพท์น้องแบมซื้อมาประมาณห้าพันกว่านะคะเอาไว้ใช้ตั้งแต่ก่อนกล้องอิหยังมันก็บ่ค่อยชัดปานใดน้องแบมก็เลย อั่นบ่ได้ทะใช้สะถ่ายคลิปเอาไว้ให้ลูกสาวเล่นเล่นเบิ่งอ่าการ์ตูนธรรมดานี่ล่ะค่ะ เขาจั่งสิบ่ได้ยาก ยาก อั่นเวลาน้องแบมเฮ็ดคลิปเฮ็ดอิหยังน่ะค่ะทุกคนเวลาเขายากก็ยาก เวลาลูกยากงอแงงี่เง่าก็มีนะคะ ทุกคนลูกสาวบ่คือลูกชาย ลูกชายนี่สิง่ายเว้าง่ายเข้าใจง่าย บอกอิหยังก็ง่ายไปเบิด แต่ว่าลูกสาวคนที่สองลูกสาวหล้านี่ก็บางเทื่อก็เว้าบ่รู้เรื่องนะคะ ทุกคนก็ก็ยังน้อยอยู่นะคะ ทุกคนก็บ่ทันได้ใหญ่อ้ายก็จะขึ้น ป.สาม เนาะน้องก็อยู่ ป.หนึ่ง นะคะ บางเทื่อก็งี่เง่ายากอีหลีนะคะ ทุกคนลูกสาวลูกผู้หญิงนี่ยาก ตั้งแต่น้องแบมเลี้ยงมาน่ะ ลูกผู้ชายกับลูกผู้หญิงอะจะมีความแตกต่างกันหลายหลายนะคะทุกคนผู้ชายสิง่ายเว้าจั่งใดก็ง่าย หยังไปตลาดนี่ก็อิหยังก็ได้ซื้อกินก็แล้วแต่ว่าอั่นลูกสาวนี่ทุกคน เดี๋ยวจะแต่งตัวเดี๋ยวก็กิ๊บตีผมกิ๊บติดผม ยางมัดผมเดี๋ยวก็เสื้อผ้ารองเท้านู่นนี่นั่นเป็นการตกแต่งเป็นการแบบอยากได้อยากได้ไปเบิดนะคะทุกคนเนาะแตกต่างกันหลายกับผู้ชายนะคะทุกคน เดี๋ยวน้องแบมจะพาทุกคนไปฟังว่าสามีน้องแบมสิบอกว่าจั่งใดเป็นหยังโทรศัพท์มันคือใช้บ่ได้พอสิใช้ได้อีกบ่สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิใช้ได้นะคะเนาะทุกคนขาไปจ้า โอ๊ย มาแล้วค่ะน้องแบมสิมาถามช่างนะคะ สามีน้องแบมเองว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มันเป็นหยังนะคะ ทุกคน อันมันมันเป็นหยังก็บีด
จอขาดครับผม
จอขาดแล้วซ่อมได้บ่
เปลี่ยนอย่างเดียวครับวันนี้จอชุด
เปลี่ยนเปลี่ยนอย่างเดียวจอชุดนะคะ ทุกคน มันหน้าจอมันบ่แตกนี่ล่ะบ่แม่นติแต่ว่า
สายเฟียนขาดแล้ว
สายสายสายแพอยู่หน้าจอมันขาดนะคะ ทุกคน จ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวก็สิได้เปลี่ยนจอสรุปแล้วก็ได้เปลี่ยนจอนะคะ ทุกคนเนาะ
ว้าย
<laughs> เปลี่ยนสั่งถ้าสั่งมากะ
อืม
เดี๋ยวเก็บเงินก่อน เก็บเงินอ่า เก็บเงินก่อนนะคะ ทุกคนเก็บเงินให้ครบแล้วก็ค่อยสั่งจอแล้วก็สั่งมาแล้วก็ให้สามีน้องแบมเปลี่ยนให้คือเก่านั่นล่ะค่ะ
คิดค่าสร้างก็เหรอครับ
อีกค่ะจ้า <laughs> โอ้ยเนาะสรุปแล้วก็เปลี่ยนจอเป็นจอชุดนะคะ ทุกคนโทรศัพท์เครื่องที่ลูกสาวน้องแบมเฮ็ดตกมือนะคะ ทุกคนเนาะก็ต้องเปลี่ยนเป็นจอชุดนะคะเพราะเดี๋ยวน้องแบมก็จะเก็บเงินก่อนนะคะ ทุกคนเก็บเงินเปลี่ยนจอนะคะ ถ้าถ้าบ่เปลี่ยนจอก็เสียดายเพราะว่าเครื่องมันบ่ได้พังนะคะ ทุกคนคือหน้าจอคือเครื่องมันตกลงพื้นแล้วหน้าจอมันก็บ่แตกแค่ มันจะมีสายแพที่ติดกับจอน่ะมันหลุดออก มันหลุดออกคือแบบว่า อ่าแผ่นคือแผ่นหน้าจอกับตัวเครื่องมันออกจั่งซี้สายแพมันสิเชื่อมอยู่ในหั้นมันมันขาดออกนะคะ ทุกคนมันซ่อมใหม่บ่ได้ต้องเปลี่ยนจอเป็นจอชุดนะคะน้องแบมก็สิเก็บเงินแล้วก็พอเก็บเงินได้แล้วค่อยจะสั่งจอมาให้สามีน้องแบมเปลี่ยนจอให้ใหม่ก็สิใช้ได้คือเก่านั่นล่ะค่ะเนาะทุกคนก็ประมาณนั้นนะคะเนาะมื้อนี้น้องแบมก็สิแพ็กแพ็กอ่าแพ็กของกระเป๋าสานส่งให้กับลูกค้านะคะ ทุกคนแล้วทีนี้บางคนก็อยากอยากให้น้องแบมอ่าลงในการติดต่อกับลูกค้าเดี๋ยวน้องแบมสิไปปักหมุดไว้ในหน้าโปรไฟล์หน้าร้านช่องหน้าช่อง bamchannel ของน้องแบมนะคะ เดี๋ยวทุกคนรอติดตามต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะ กล่องพัสดุที่น้องแบมแพ็คไว้นะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะทุกคน มื้อนี้ก็ส่งสองกล่องใหญ่นะคะทุกคน แล้วก็มื้อนี้ก็สาน สานใหม่อีกนะคะ สานไว้นะคะทุกคน บางเทื่อก็สานบ่ทันเวลาลูกค้าสั่งมา น้องแบมก็สิสานไว้เวลาที่ว่างๆนะคะ มื้อนี้คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่สองนะคะทุกคน รอติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ ว่าน้องแบมจะพาทุกคนไปเฮ็ดอิหยัง คลิปนี้ก็จะไปมาเล่าเรื่องนี่ล่ะค่ะ กับการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตของเราในแต่ละมื้อ ในแต่ละครั้ง บางเทื่อเราก็บ่อยากให้มันเกิดเนาะค่ะทุกคนค่ะ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วก็บ่เป็นหยัง นี่ล่ะการใช้ชีวิตมันบ่แน่บ่นอนนะคะทุกคน เราก็เอาไปเป็นบทเรียนแล้วก็ ก็ไปติ ติเตือนแล้วก็ไปบอกลูกพร้อมนะคะ เป็นหยังคือเด็กน้อยเนาะค่ะ มันก็บ่ได้ราคาแพงปานใดดอกทุกคน น้องแบมก็ซื้อมาไว้ให้ลูกสาวไว้ท่าเบิ่ง บ่มีเบิ่งก็หลิโตน เหลือโตนนะคะทุกคน เด็กน้อยเนาะค่ะ บางเทื่อเขาก็ได้เรียนรู้ได้ความรู้จากการเบิ่งโทรศัพท์ ถ้าบ่มีโทรศัพท์น่ะทุกคนค่ะ บางเทื่อการเรียนรู้การอิหยังการสอนน้องแบมก็จะเปิด YouTube ให้เขาเบิ่งการนับเลข การคิดเลข การอ่าน การสะกดจั่งซี้ บางเทื่อน้องแบมก็บ่ได้มีความรู้เก่งในด้านการมาบอกลูกสอนลูกอยู่ที่บ้านนะคะทุกคน น้องแบมก็สิเปิด YouTube นี่ล่ะค่ะให้ทุก ให้ลูกเบิ่งนะคะทุกคน บางเทื่อมันก็มีประโยชน์ในการใช้โทรศัพท์อยู่ในการเบิ่งเล่นโซเชียลอยู่นะคะ น้องแบมก็สิสอนเขาควบคู่กันไปพร้อม อันใดดีบ่ได้ อันใดบ่ดีก็สิได้แนะนำเขาไปพร้อมนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนก็เป็นจั่งใดก็ติชมแนะนำน้องแบมมาได้นะคะทุกคนค่ะเนาะ มื้อนี้คลิปนี้น้องแบมก็ขอลาทุกคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ